ทนายอันบุรีรัมย์ร้องกกตตรวจสอบพบมีการใช้ซุ้มบ่อนไก่ของนักการเมืองท้องถิ่นบุรีรัมย์เป็นสถานที่สมัครสวส่อฝ่ายการเมืองจ้างหัวพร้อมเรียกร้องกกตบุรีรัมย์เปิดเผย ห้าสิบเอ็ด ชื่อที่ถูกตัดสิทธิ์เป็นสมาชิกพรรคไหนบ้างเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ยื่นคำร้องขอให้กกตตรวจสอบกรณีพบการรวมกลุ่มกรอกใบสมัครสวที่บ่อนไก่ของนักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์โดยระบุว่าปกติการรับสมัครสว มีขึ้นที่ที่ว่าการอำเภอแต่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แปลกมากไปสมัครสวที่บ่อนไก่ซึ่งเป็นบ่อนไก่ของสจบางคนโดยมีนายกอบตเกณฑ์ชาวบ้านไปสมัครแต่ที่น่าสังเวชสุดๆคือมีชาวบ้านบางคนเขียนคำว่าวุฒิสภายังไม่ได้แต่กลับมาสมัครสว และยังมีปลัดอาวุโส อำนวยความสะดวกเอาแบบใบสมัครมากรอกข้อมูลให้อย่างเรียบร้อยจึงอยากให้กกตกลางไปตรวจสอบดูตนอยากถามว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการกกตที่เป็นคนบุรีรัมย์นั้นที่ผ่านมาเมื่อมีการเลือกตั้งคนมักจะพูดถึงจังหวัดบุรีรัมย์ในลักษณะดูถูกดูแคลนอยู่ภายใต้อานัตของพวกบ้านใหญ่เลือกตั้งทุกครั้งสกปรกทุกครั้งในจังหวัดบุรีรัมย์นายแสวงเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งให้เที่ยงธรรมแต่กลับทำเป็นไม่เห็นนายภัทรพงศ์กล่าวว่ากกตได้อะไรจากการออกระเบียบการแนะนำตัวของผู้สมัครสวที่มีการจำกัดสิทธิบุคคลเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าการเลือกสวครั้งนี้ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเลยแต่กกตกลับสร้างเงื่อนไขเพื่อไม่อยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมหรือรับอะไรและท้ายที่สุดก็จะหัวกันแล้วจะมีการสร้างกลุ่มกันฝ่ายการเมืองสสทั้งหลายนักการเมืองในแต่ละจังหวัดหรือที่เราเรียกกันว่าบ้านใหญ่ด้วยการส่งลูกกระจอกของตัวเองมาลงสมัครการเลือกสวเขาอยากเห็นคนที่มีความรู้ความสามารถไม่ได้อยากเห็นสวที่ตกอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองหรือเป็นขี้ข้าของนักการเมืองผมกับนายแสวงและกกต เราต้องวัดกันถึงที่สุดสัปดาห์หน้าผมจะไปตามต่อที่กองบังคับการปราบปรามเรื่องที่แจ้งจับนายแสวงวันนี้ตนนำชื่อนามสกุลของบางคนที่เกี่ยวข้องมาให้กับกกตไปตรวจสอบและฝากถึงกกตบุรีรัมย์สำหรับเจ้าหน้าที่ที่รับใช้บ้านใหญ่ทำอย่างกับได้เงินมาจากบ้านใหญ่หรือเปล่าไม่รู้แต่ทำตัวรับใช้เป็นขี้ข้าบ้านใหญ่สำหรับกกตที่บุรีรัมย์บางคนและทราบมาว่ากกตบุรีรัมย์ตัดสิทธิ์สมัคร ห้าสิบเอ็ด คน เนื่องจากไปสังกัดพรรคการเมือง แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นพรรคไหนบ้าง